โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูอุ้ม
และคุณครูแบงค์เหมือนเดิมครับ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ สิบห้า ของเราแล้วค่ะ ในการเรียนในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูอุ้มและก็คุณครูแบงค์ค่ะยังมีเนื้อหาสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย พร้อมไปด้วยกับการทำกิจกรรมแสนสนุกเช่นเคยค่ะ วันนี้เหมือนทุกครั้งค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เรามากระตุ้นสมองด้วยเกมทายรูปภาพปริศนานะคะ โดยคุณครูค่ะจะมีรูปภาพปริศนาเด็กๆจะต้องถอดรหัสภาพจากรูปภาพปริศนาที่คุณครูอุ้มให้ไว้นะคะ เมื่อรูปภาพขึ้นมาเด็กๆจะมีเวลาเพียง สาม วินาทีเท่านั้นค่ะ ในการคิดดูค่ะว่าจากรูปภาพปริศนาเด็กๆสามารถถอดรหัสเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง เมื่อได้คำตอบนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำตอบลงไปในสมุดค่ะ วันนี้คุณครูอุ้มเตรียมรหัสภาพมาแล้ว คุณครูแบงค์ได้เตรียมรหัสภาพมาหรือเปล่าคะ
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าเด็กพร้อมแล้วคุณครูอุ้มจะขึ้นรูปภาพของคุณครูอุ้มบนหน้าจอ ขึ้นรูปภาพได้เลยค่ะ โดยรูปภาพนี้นะคะคำตอบเป็นคำหนึ่งพยางค์ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ ทายกันถูกหรือเปล่า ถอดรหัสภาพกันได้หรือเปล่าคะ ว่ารูปภาพนี้เป็นคำศัพท์คำว่าอะไร คุณครูอุ้มจะเฉลยแล้วนะคะ คำแรกค่ะคือคำว่าพ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปภาพของคุณครูแบงค์เลยค่ะ
อ่าคำต่อไปนะครับขึ้นรูปภาพมาได้เลยครับ อ่านักเรียนลองดูนะครับว่าคำคำนี้เนี่ยบวกกันมาแล้วรวมกันมาแล้วจะกลายเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับให้เวลาสามวินาทีนะครับเริ่มไปเลยครับ อ่าหมดเวลานะครับ ไหนนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างครับเดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะครับ คำนี้ก็คือคำว่า แม่นั่นเองครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ไปถึงสองคำด้วยกันค่ะ เป็นคำที่เด็กคุ้นเคยอย่างแน่นอน คำแรกคือคำว่าพ่อ และคำที่สองคือคำว่าแม่นั่นเองค่ะ
อ่าคุณครูคุณครูอุ้มครับแล้วทำไมวันนี้เราอ่าคุณครูอุ้มถึงเอาคำว่าพ่อและคำว่าแม่มาให้นักเรียนดูครับ
ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมแรกที่คุณครูอุ้มเนี่ยนำคำศัพท์คำว่าพ่อและก็คำว่าแม่มาให้เด็กทายนะคะครูแบงค์เพราะว่าคำสองคำนี้ค่ะมีความเชื่อมโยงกับบทเรียนของเราค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะเราได้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ชื่อว่าหน่วยสายใยรักค่ะ โดยบทเรียนแรกที่เราจะเรียนในหน่วยนี้นะคะ เป็นบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนนั่นเองค่ะ เราขึ้นบทที่เก้ากันค่ะในวันนี้ ชื่อว่าบทรักพ่อรักแม่นั่นเองค่ะ
อืม
คุณครูอุ้มถึงให้เด็กๆทายคำศัพท์คำว่าพ่อและก็คำว่าแม่นั่นเองค่ะครูแบงค์ แล้วครูแบงค์ทราบไหมคะว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหาในบทเรียนหรืออ่านจับใจความจากบทเรียนเราต้องควรทำอะไรกันก่อนคะครูแบงค์
อ่าเราต้องเราก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียนนี้ก่อนแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะครูแบงค์เด็กๆก็คงจะทายกันถูกใช่ไหมคะเพราะก่อนที่เราจะเริ่มขึ้นบทเรียนใหม่ในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้การอ่านออกเสียงคำศัพท์และก็ความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนั้นค่ะเพื่อที่จะทำให้เด็กๆนะคะสามารถอ่านบทเรียนได้รวดเร็วขึ้นเข้าใจมากขึ้นและที่สำคัญเลยนะคะการเรียนรู้คำศัพท์จะช่วยทำให้เด็กๆสามารถจับใจความสำคัญจากบทเรียนได้ด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์เนี่ยพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้พร้อมๆกันเลยดีไหมคะครูแบงค์
ดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะในบทเรียนที่เก้ารักพ่อรักแม่แต่วันนี้ค่ะคุณครูอุ้มนะคะมีสิ่งที่อยากจะให้เด็กๆช่วยครูอุ้มนิดนึงค่ะคือเด็กๆจะต้องช่วยคุณครูอุ้มอ่านไปพร้อมๆกันนะคะโดยวันนี้คุณครูอุ้มได้เลือกคำศัพท์ที่น่าสนใจและเป็นคำศัพท์ใหม่ที่คุณครูอุ้มคิดว่าเด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยในชีวิตประจำวันค่ะมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันเมื่อรูปภาพคำศัพท์ขึ้นปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะเราจะเริ่มอ่านคำแรกแล้วเรียงเป็นแถวแนวนอนไปทีละแถวนะคะเด็กๆจะต้องช่วยคุณครูอุ้มฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝิ่น ทอ นั่ง ชาวเขา ชาวไร่ แผนที่ ผ้าไหม ทหาร ตำรวจ เดือดร้อน เจ็บป่วย งานฝีมือ โถม ละเอียด ลำบาก แนะนำ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ
ครับคำศัพท์ในชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าคำศัพท์ในชุดต่อไปมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกนะครับคำว่าพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวงพระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ฝนเทียม โครงการหลวง ราษฎรและสัตวแพทย์ครับ
ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็คงจะได้ฝึกอ่านคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทเรียนที่ เก้า บทเรียนเรื่องรักพ่อรักแม่กันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆและคุณครูแบงค์สังเกตไหมคะ ว่าจากคำศัพท์ที่เราได้ร่วมกันอ่านกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ จะเป็นคำศัพท์ที่เรามักจะไม่เคยพบในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ คุณครูแบงค์สังเกตไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเช่นคำว่าทรงงาน พระราชทาน หรือเสด็จอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ จากคำที่คุณครูแบงค์ยกตัวอย่างเด็กๆก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นคำที่เราไม่ค่อยพบในบทเรียน หรือว่าได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ เนื่องจากในบทเรียนที่ เก้า รักพ่อรักแม่นะคะ จะเป็นบทเรียนที่มีคำราชาศัพท์ปรากฏอยู่ค่อนข้างมากค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำราชาศัพท์คืออะไร คำราชาศัพท์นะคะ คือคำศัพท์ค่ะ ที่เราจะใช้กับพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นจำเป็นอย่างมากค่ะ ที่เด็กๆเนี่ยจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง และจะต้องรู้ความหมายค่ะ เพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะอ่านและเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนได้มากขึ้นค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะครูแบงค์ เดี๋ยวคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์เนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนที่เก้าของของเราดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ถ้าดีแล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์จากบทเรียนที่เก้า รักพ่อรักแม่กันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ คุณครูอุ้มค่ะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ จากบทเรียนที่เก้า บทเรียนรักพ่อรักแม่กันค่ะ โดยตัวอย่างความหมายของคำศัพท์แสนน่ารู้วันนี้นะคะ คำแรกค่ะ ที่คุณครูอุ้มเอามานำเสนอกับเด็กๆนะคะ คำแรกคือคำว่า ฝิ่นค่ะ ฝิ่นอ่านว่าฝิ่น ฝิ่นหมายถึงพืชชนิดหนึ่ง ยางที่กรีดจากผลนำมาเคี่ยวให้เหนียว ทำเป็นยาเสพติดค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เคยเห็นรูปร่างของต้นฝิ่นนะคะ คุณครูอุ้มมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ คำที่สองนะคะ คือคำว่า ผ้าไหม ผ้าไหมอ่านว่า ผ้าไหม หมายถึงผ้าที่ทอหรือทำด้วยไหมค่ะ คำที่สาม พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวอ่านว่า พระเจ้าอยู่หัว หมายถึง พระเจ้าแผ่นดินค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า พระราชินี พระราชินี อ่านว่า พระราชินี หมายถึง พระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า ทรงงาน ทรงงานหมายถึง ทำงาน เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ
ต่อไปนะครับคำว่า ทรงพระเจริญนะครับอ่านว่าทรงพระเจริญหมายถึง มีความเจริญเป็นคำราชาศัพท์นะครับ ต่อไปคำว่า ทรงงานหมายถึงทำงานนะครับเป็นคำราชาศัพท์นะครับ และต่อไปนะครับคำว่าเสด็จนะครับอ่านว่าเสด็จนะครับหมายถึงไปนะครับเป็นคำราชาศัพท์นะครับ ต่อไปคำว่าราษฎรนะครับอ่านว่าราษฎรนะครับหมายถึงพลเมืองนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับคำว่าสัตวแพทย์นะครับอ่านว่าสัตวแพทย์นะครับหมายถึงหมอรักษาสัตว์นั่นเองครับ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ไปเรียนรู้ทั้งการอ่านออกเสียงคำศัพท์และความหมายของคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะจากบทเรียนที่เก้าบทเรียนเรื่องรักพ่อรักแม่แล้วคุณครูอุ้มและก็คุณครูแบงค์ค่ะก็มีกิจกรรมแสนสนุกนะคะที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนความรู้ในเรื่องของการอ่านคำและความหมายของคำในวันนี้ด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะเกมที่น่าสนใจในวันนี้จะเป็นเกม โยงเส้นนะคะระหว่างคำศัพท์และก็ความหมายของคำศัพท์ค่ะโดยในในฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นคำศัพท์ค่ะและด้านขวามือจะเป็นด้านของความหมายของคำศัพท์นะคะเด็กๆจะต้องจับคู่ระหว่างคำศัพท์กับความหมายเนี่ยให้ถูกต้องค่ะวันนี้คำศัพท์ที่คุณครูแบงค์นำมาทำกิจกรรมในวันนี้มีทั้งหมดห้าคำคำว่าอะไรบ้างคะครูแบงค์
ในวันนี้นะครับมีคำว่าสัตวแพทย์นะครับคำที่สองนะครับคำว่าฝิ่นนะครับคำที่สามคำว่าพระราชทานคำที่สี่คำว่าเสด็จและคำสุดท้ายคำว่าทรงงานนั่นเองครับ
ในฝั่งของความหมายนะคะคุณครูอุ้มก็กำหนดความหมายมาทั้งหมดห้าความหมายค่ะความหมายแรกนะคะทำงาน ความหมายที่สองให้ความหมายที่สามหมอรักษาสัตว์ความหมายที่สี่พืชชนิดหนึ่งยางใช้เป็นยาเสพติดและความหมายสุดท้ายค่ะความหมายว่าไปเด็กๆนะคะจะมีเวลาในการหาความหมายของคำศัพท์นะคะคำละสามวินาทีค่ะเมื่อเด็กๆนะคะหาความหมายได้แล้วคุณครูอุ้มอยากจะให้เด็กๆค่ะเขียนความหมายและคำศัพท์นั้นลงไปในสมุดนะคะเพื่อที่จะเวลาเราตรวจให้คะแนนเด็กๆจะได้สามารถตรวจและก็บันทึกคะแนนของตนเองได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกิจกรรมเลยดีไหมคะครูแบงค์
ดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำแรกค่ะสัตวแพทย์สามวินาทีหาความหมายของสัตวแพทย์ให้เจอค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาเลยค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูแบงค์ช่วยคุณครูอุ้มเฉลยทีค่ะว่าสัตวแพทย์หมายถึงอะไรคะ
อ่าสัตวแพทย์นะครับหมายถึงหมอรักษาสัตว์นั่นเองครับ
สัตวแพทย์หมายถึงหมอรักษาสัตว์นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ และอย่าลืมนะคะเมื่อคุณครูเฉลยแล้ว อย่าลืมเขียนบันทึกลงไปในสมุดนะคะ เพื่อเตือนความทรงจำของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มข้อที่สองกันเลยนะคะครูแบงค์
ครับ
คำที่สองคำว่าฝิ่นนั่นเองค่ะสามวินาทีเช่นเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณครูแบงค์ช่วยเฉลยทีค่ะว่าคำว่าฝิ่นเราจะต้องจับคู่กับความหมายว่าอย่างไรคะ
คำว่าฟินนะครับหมายถึงพืชชนิดหนึ่งยางเป็นยาเสพติดครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆถูกต้องกันไหมเอ่ย คำต่อไปนะคะคำว่า พระราชทานค่ะเด็กๆมีเวลาสามวินาทีในการจับคู่ว่าคำว่าพระราชทานมีความหมายว่าอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาเลยค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณครูแบงค์ช่วยเฉลยทีค่ะว่าคำว่าพระราชทานมีความหมายว่าอย่างไรคะ
คำว่าพระราชทานนะครับหมายถึงให้นั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วค่ะโดยคำว่าพระราชทานมีความหมายว่าให้นะคะเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อไปเหลือสองคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆคำต่อไปคำที่สี่ค่ะคำว่าเสด็จคำนี้ไม่ยากเลยค่ะสามวินาทีเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคุณครูแบงค์ช่วยตอบทีค่ะว่าคำว่าเสด็จมีความหมายว่าอย่างไรคะ
คำว่าเสด็จนะครับมีความหมายว่าไปนั่นเองครับเป็นคำราชาศัพท์นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเสด็จหมายถึงไปเป็นคำราชาศัพท์นะคะเด็กๆต่อไปคำสุดท้ายค่ะคำว่าทรงงาน ถ้าพร้อมแล้วสามวินาทีเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆคุณครูแบงค์ช่วยเฉลยทีค่ะว่าคำว่าทรงงานมีความหมายว่าอย่างไรคะ
คำสุดท้ายนะครับคำว่าทรงงานหมายถึง ทำงานนั่นเองครับ
คำว่าทรงงานนะคะหมายถึงทำงานค่ะโดยคำคำนี้เป็นคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะนอกจากสนุกแล้วยังทำให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์พร้อมทั้งความหมายไปถึงห้าคำด้วยกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาทบทวนอ่านออกเสียงคำศัพท์พร้อมคุณครูอุ้มอีกหนึ่งรอบนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มอ่านได้เลยค่ะ สัตวแพทย์ ฝิ่น พระราชทานเสด็จ ทรงงาน ค่ะวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปค่ะ เรามาร่วมสรุปความรู้พร้อมๆกันนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ได้อย่างถูกต้อง รู้ความหมายของคำศัพท์แล้ว จะทำให้เราสามารถที่จะอ่านบทเรียน และจับใจความบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปคุณครูแบงค์มีการบ้านอะไรฝากให้เด็กๆคะวันนี้
อ่าในวันนี้นะครับครูแบงค์มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กลับไปอ่านทบทวนนะครับในหนังสือภาษาพาทีนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ ให้ผู้ปกครองนะครับช่วยดูนักเรียนนะครับแล้วก็เซ็นชื่อกำกับมาแล้วก็ เขียนมาด้วยนะครับว่านักเรียนสามารถอ่านได้ถูกต้องทั้งหมดกี่คำนะครับจากนั้นก็ให้ผู้ปกครองนะครับถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะครับครูจะได้เอาคะแนนนะครับไปลงให้นักเรียนนะครับ
ค่ะในส่วนของคุณครูแบงค์นะคะ จะเป็นการฝึกให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ค่ะ คุณครูขอเน้นย้ำให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็สะกดเองนะคะ เพื่อที่คุณครูค่ะจะได้ทราบว่านักเรียนเนี่ยสามารถอ่านคำศัพท์ได้ถูกต้องทั้งหมดกี่คำค่ะ เมื่ออ่านคำศัพท์ได้ถูกต้องเราจะต้องรู้ความหมายของคำศัพท์ด้วยใช่ไหมคะครูแบงค์การบ้านอีกชิ้นหนึ่งนอกจากฝึกอ่านแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็คือการบ้านจากหนังสือทักษะภาษานั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่เก้าสิบสามค่ะ หลังจากทำเสร็จสามารถถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มเพื่อให้คุณครูบันทึกคะแนนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์จะต้องลานักเรียนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี